ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Isuzu Adventure คันนี้เป็นปี สองพันสอง ครับเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เครื่องดีเครื่องเดิมเกียร์ธรรมดาเข้าปกติไม่เด้งช่วงล่างดีขับไกลไม่มีปัญหาความร้อนปกติน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแอร์เย็นกระจกปรับไฟฟ้าชัดสีสวยล้อแม็กสี่วงภาษีปีหกห้านะครับเล่มเอกสารพร้อมโอน รถอยู่กรุงเทพมหานครสนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับเบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว